สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับตั้มรถบ้านนะครับ หรือช่องรถดี Channel วันนี้นะครับตั้มรถบ้านนะครับ มี รถสวยๆมานำเสนอนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะกันเลยนะฮะ เตรียมพร้อมคันนี้พร้อมเที่ยวปีใหม่ได้เลยนะครับ คันนี้เป็น Hyundai Delux Hyundai H1 Delux นะครับ ปี 2011 ปี 2011 นะฮะ รถสวยนะครับ เครื่อง A1 แต่ขับดีอย่าบอกใครเลยล่ะครับผม มาดูที่ตัวรถกันเลยครับผม ตัวรถนะครับ ใส่ชุด Minor Change รอบคันนะครับผมก็จะเป็นกันชนหน้ากระจังหน้าสเกิร์ตข้างนะครับ เป็นชุดแต่งด้วยในตัวนะครับผมสีเดิมทั้งคันนะฮะ สีเดิมเนี่ยฮะประตูเนี่ยสีเดิมหมดนะครับผมขัดเงามาให้เรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนของ เบาะคนขับกันครับผม เนี่ยฮะ เลี่ยมกริป สะอาดสะอ้านนะครับผม พวงมาลัยหุ้มหนังนาป้าอย่างดีนะครับ เนี่ยฮะพวงมาลัยหุ้มหนังเดิน stitching เดินตะเข็บสวย งานมือนะฮะงานมือ รถสวยเลยครับ มาดูในส่วนของเบาะหลังนะครับ เบาะหลังนะครับผม หมุนได้360องศาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ตัวนี้ คู่หน้าคู่แถวที่2นะครับหมุน360องศาได้ทั้งคู่นะฮะ โดยการที่ตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยครับจะมีตัวโยก อยู่ที่หน้าเบาะนะครับโยกไปปุ๊บ โยกไปฝั่งตรงข้ามนะครับหมุนปุ๊บ หมุนได้360องศาเหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้360องศาไม่มีประโยชน์ไง ก็หลักๆเนี่ย จริงๆมันก็นั่งได้เดินทางได้สำหรับคนที่ ถ้านั่งหันหลังได้ถ้านั่งหันหลังแล้วเดินทางได้นะครับแต่ประโยชน์ของมันจริงๆจากที่ใช้งานนะฮะก็คือเรานั่งลักษณะของการนั่งในเบาะแถวที่3แล้วนั่งเหยียดขามาแถวที่2นะครับ สามารถนั่งสบายเลยหรือเวลาที่เราไปจอดถึงที่หมายแล้ว นั่ง ทานข้าวทานอะไรกันในรถนะครับเป็นแคมป์สไตล์แคมปิ้งนั่งตรงนี้หันหน้าเข้าหากันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวหมุนกลับที่เดิมก่อน โอเค แถวที่2จะเป็นลักษณะของตัวนี้ด้านนี้จะเป็นเหมือนกัปตันซีทก็มีเท้าแขนสองข้างนะฮะมีมาให้เลย ตัวนี้เป็นประตูแมนนวลนะครับ แมนนวลปกติ ข้อดีของแมนนวลนะครับก็อย่างที่บอกครับ ไม่เสียกันง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลระหว่างทางนะฮะ มาดูด้านท้ายกันด้านท้ายก็ใส่เป็นชุดโครเมียมไฟแต่งนะครับ อันนี้เขาเรียกคาดเอวคาดเอว คาดเอวก็จริงๆโดยส่วนตัวก็ชอบแหละฮะมันดูทำให้ดูรถหรูหราขึ้นมาเป็นของแต่งนะครับเป็นของแต่ง บ่งบอกเลยนะครับเป็น Hyundai H1 Hyundai H1 Deluxe Deluxe หรือ Deluxe นะครับ Deluxe หรือ Deluxe นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอย4จุดมีให้ครบนะครับ นะฮะ มีให้ครบ4จุดนะครับเบาะหลังเนี่ยเป็นแบบ นั่งหลังตรงอย่างเดียวเอนไม่ได้พับไม่ได้นะครับแต่วันนี้ก็มีร้านรับดัดแปลง ให้สามารถพับได้เลยพับราบได้เลยเอนหลังได้หน่อยนึง ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทก็จะมีในกลุ่มของฮุนไดที่คนรับทำอยู่นะฮะ ทีนี้ นี่แหละครับเบาะที่มีจุดจะมีที่ปรับอยู่2ตัวนะครับตัวแรกจะเป็นปรับเดินหน้าถอยหลัง ตัวที่2นี่จะเป็นเบาะพับก้นพับก้นก็คือ พับ ตอนนี้เป็นที่รองก้นนะครับพับขึ้นมาปุ๊บจะเป็นแนวราบขึ้นมาอย่างนี้ก็คือพอพับไปแล้ว จะได้พื้นที่สำหรับ วางสัมภาระขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะก็จะได้ประมาณกระเป๋า28นิ้ว1 2 3 4ไม่รวมซ้อนนะครับใส่ของได้สบายแบบจุๆกันไปเลยนะฮะ จุครับรถพวกนี้มันเหมาะกับการเดินทาง ด้านหลังเนี่ยนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ เนี่ยฮะน็อตเดิมไม่มีขยับด้านหน้าก็เหมือนกันเพราะว่าเรา ก็เรียกว่าคัดกันมาแหละครับคัดกันมาเต็มที่นะฮะกล้องถอยมีให้ครบนะครับผม มาดูด้านข้างข้างซ้ายกัน คันนี้นะครับลืมบอกไปเลย ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับยางใหม่4เส้นเป็นยาง Bridgestone นะครับ Duravis นะฮะปี 2024 นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาหมาดๆเลยดอกเต็มๆใช้อีกยาวๆ2ปีสบายๆสำหรับยี่ห้อ Bridgestone นะฮะ มาดูในส่วนของข้างซ้ายเบาะปุดปั๊มหมุน360องศาเหมือนกันนะครับประตูเป็นแมนนวลเหมือนกันนะครับ ในส่วนของประตูแมนนวลเนี่ยจริงๆการดูแลรักษามันก็ต้องมีนะครับ จุดเด่นก็คือมันจะไม่เสียง่ายๆไม่รวน จุดด้อยที่ควรระวังดีกว่ามันไม่ได้เชิงว่าจุดด้อยเรียกว่าข้อควรระวังและการดูแลรักษาของมันไม่ควรเลยนะฮะนำจาระบีเข้าไปป้ายในราง จาระบีไม่ควรนำไปป้ายในรางนะครับทีนี้เพราะอะไรเพราะว่า จาระบีเนี่ย รางตัวเนี้ยมันจะเป็นช่องมันอยู่ด้านนอกรถอยู่แล้วมันสามารถรับฝุ่นรับน้ำรับโคลนอะไรเข้ามาในร่องนี้หมดถ้าเราจาระบีใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยจาระบีจะเป็นจุดกักเก็บนะฮะ ขี้ดินขี้ทรายนะครับขี้ฝุ่นเข้าไปอยู่ในรางนะฮะเข้าอยู่ในราง มันจะทำให้รางและลูกปืนเสียหายได้เร็วนะครับไม่ควรนำจาระบีเข้าไปใส่นะฮะ ควรใช้ อย่างที่ผมใช้นะฮะจะล้างให้ทุกคันเวลาที่ซื้อเข้านะฮะจะใช้เป็นน้ำยาสเปรย์ล้างเบรกที่ฉีดเบรกฉีดเพราะว่ามันจะไม่มีผลต่อฉีดแล้วมันจะแห้งแต่มันสามารถล้างคราบไคลออกมาได้ล้างคราบไขมันออกมาได้โดยจะฉีดเข้าไปแล้วใช้ผ้าสะอาดเช็ดตามนะครับจนร่องสะอาด รับรองใช้ได้อีกนานนะครับใช้ได้อีกนานอันนี้เป็นทริคง่ายๆอ่ะมาดูจุดอื่นกัน เดี๋ยว อ่ะโอเคมาดูในส่วนของ คอกพิทผู้โดยสารกันป่ะเดี๋ยวตั้มพาเข้าไปดูครับผม เนี่ยฮะรถสวยเพจเดิมมีครบนะครับ ได้จอ Android มีให้ครบเลยนะฮะ อันนี้เป็นช่องเก็บของนะครับ Book Service มีให้นะครับผม เจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอดนะครับ มีรอบบิลล่าสุดนี่นะฮะที่ไม่ได้เข้าศูนย์เป็นตอนไมล์160,000ตอนนี้ปัจจุบันไมล์170,000นะครับ โอเคมาเดี๋ยว ตั้มพาดูในส่วนของคนขับกัน มาดูในส่วนของคนขับกันครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องเครื่องกันอีกทีหนึ่ง ขออนุญาตสตาร์ทเลยนะก็ให้ดูก่อนนะครับ โอเค ปึ๊บสตาร์ทแล้วเครื่องนิ่มเงียบครับแอร์เป็นระบบ manual นะฮะเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับ อันนี้เป็นแอร์หลังนะครับให้ดูใกล้ๆจะมีขีดสีแดงนะครับเป็นปรับ volume ความแรงของแอร์หลัง ถ้าเลื่อนขีดสีแดงมาที่ศูนย์ปึ๊บ คือปิดนะครับแต่ถ้าเลื่อนขีดสีแดงลงมาที่ R ปึ๊บ จะให้เป็นในส่วนของด้านหลังปรับกันเองนะครับด้านหลังปรับกันเองนะฮะ อันนี้เป็นจอ Android นะครับ จอ Android เปลี่ยนใหม่รุ่นใหม่เลยนะฮะจริงๆรถพวกนี้มันระบบ Entertainment ในมันเหมาะมันเป็นรถที่เดินทางครับบางทีมีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ใส่จอให้ใหม่นะครับเพื่อ เดินทางแล้วก็สนุกสนานสะดวกสบายครับทั้งครอบครัวนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อน ไมล์177,000นะครับไมล์แท้นะครับ เนี่ยฮะคันนี้พวงมาลัยสวยหุ้มหนังนาป้ามาอย่างดีนะครับหนังนิ่มหนังนาป้าคือหนังเทียมหนังสังเคราะห์สำหรับ รถในยุคปัจจุบันที่ใช้กันนะฮะจริงๆเขาก็พยายามจะไม่ใช้หนังแท้กันเท่าไหร่ก็คือมัน ช่วยในส่วนของเรื่องลดการฆ่าสัตว์ลงไปนะครับแต่หนังเนี้ยนิ่มนิ่มมือนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับผม ลืมบอกเลยคันนี้คู่มือมีครบนะฮะ กุญแจมี2ดอกนะครับ Book Service มีครบนะครับกุญแจมีให้2ดอกจากโรงงานเลย นะฮะเดี๋ยวเปิดดูห้องเครื่องกัน ชอบจริงๆคันนี้ มองดูเผินๆผมก็ใครๆบางทีบางคนอาจจะทักว่าปีลึกไปไหมอะไรเงี้ย แต่ขับดี รถดูแลมาดีครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะฮะเป็นเครื่องยนต์ A1 174 แรงม้านะครับ A1 174 แรงม้าทีนี้ A1 ดูยังไงทุกทีเราจะให้ดู A2 และ A1 นี่นะครับ จะมีท่อตัวนี้ เรียกว่าท่อ EGR นะครับท่อ EGR พาดอยู่เส้นนี้ถ้าเป็น A2 จะเป็น ท่อเขียนว่า A2 TQPU อยู่ด้านล่างลงไปสักนิดหนึ่งคันนี้ ใส่แผ่นปิด EGR มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยฮะมันจะมีเป็นแผ่นเหล็กล้ำๆออกมาแต่ไม่เป็นไร แจ้งกันไว้ให้ทราบนะครับผมแบตเตอรี่ใหม่อะไรใหม่จริงๆรถก็พร้อมใช้แล้วครับพร้อมเดินทางเลย ปีใหม่นี้ใครยังไม่มีรถนะฮะ โอ้โห เอาไปเลยเดินทางได้เลย น็อตเดิมนะครับน็อตเดิมนะฮะ อันนี้จริงๆน็อตไม่ได้ขยับหรอกแต่คือ ล้างเราเอาแปรงลง มันเลยเป็นเหมือนรอยสีถลอกตรงเนี้ยมันจะเป็นสีพื้นพวกเนี้ยเขาจะเป็นพ่นสีบาง มันจะพ่นสีบางถ้าเราใช้แปรงแข็งๆเกินไปสักนิดนึงเนี่ยน็อตจะมีรอยถลอกบ้างนะฮะ แก้มเดิมนะฮะแก้มเดิมพับในเดิมนะครับทั้งขวาและซ้ายนะครับผม เนี่ยฮะมาดูน็อตแก้มใกล้ๆ เนี่ยครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะสาระสำคัญคือดูตรงนี้ ทีนี้อย่างที่บอกครับน็อต รถพวกเนี้ยฝาก็ปัจจุบันเนี่ย ฝากระโปรงมันอาจบางทีมีรอยขยับมีอะไรหลักๆดู น็อต body น็อตตัวถังดีกว่าเพราะบางทีในการพ่นเก็บสีรอยเก็บสะเก็ดหินเงี้ยบางทีอย่างเงี้ยรถไซส์เนี้ยยิ่งวิ่งต่างกว่าสักรอบนึงเนี่ยโอ้โหสะเก็ดหินก็ขึ้นแล้วครับมันเป็นรถที่ใหญ่หน้ามันใหญ่หน้ามันสูงหน้ามันกว้างประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้นะครับคันนี้นะฮะก็อธิบายกันมาพอสมควรแล้ว นะครับ Hyundai H1 Delux นะครับปี 2011 นะครับวันนี้เลยนะครับตั้มนำเสนออยู่ที่ 499,000 บาทไม่แพงนะครับไม่แพงสำหรับรถสภาพอย่างนี้สภาพแบบว่าซื้อไปใช้อ่ะไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับ เพราะว่าจริงๆรถในท้องตลาดเนี่ย มันมีหลากหลายราคาตั้งแต่ถูกก็มีแพงก็มี ถูกไม่ใช่ว่าตั้มไม่เคยไปดูไม่ใช่ว่าตั้มขายแต่ของตั้มอย่างเดียวตั้มเคยไปดูหมดแหละ เอามาเนี่ย เอาของถูกเอารถที่ราคาถูกอ่ะก็ต้องมาไล่เก็บงาน อ่ะ บางทีเคยคำนวณคร่าวๆนะฮะ4,000 ถึง 50,000ต้องมี 4,000 ถึง 50,000ได้ดั่งใจหรือเปล่าว่าอีกทีหนึ่งนะฮะแต่คือว่ามันอย่างเงี้ยเป็นรถที่ค่อนข้างพร้อมแล้วจริงๆออกไปก็แทบจะเรียกว่าแทบจะดีกว่าไม่ทำอะไรไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผม คันนี้นะครับ 499,000 ไม่แพงไม่แพงแน่นอนนะฮะ จริงๆเราก็เหมือนคัดรถมาให้เพื่อนๆแฟนๆเนี่ยที่สั่งกันไว้แฟนคลับที่สั่งกันไว้ แต่อย่างที่บอกก็เราพยายามลงคลิปให้เร็วที่สุดนะฮะเพราะส่วนบางคนที่กดติดตามเอาไว้ก็มีความหวังว่าจะได้ตามปุ๊บ เด้งขึ้นมาเลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับ สนใจคันนี้นะครับโทรหาตั้มรถบ้านได้เลยนะครับที่เบอร์ 086-317-5800 ฟังอีกครั้งนะครับ 086-317-5800 คิดถึงฮุนไดเนี่ย คิดถึงตั้มรถบ้านกันเลยถ้ารู้จักตั้มหาแต่รถสวยๆมาจริงๆนะฮะรบกวนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง รถดี Channel ด้วยนะครับผมนะฮะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับผมเข้ามาดู แนะนำติชมได้นะครับผมใครรู้จุดไหน หรือตั้ม อธิบายผิดพลาดไปแนะนำกันมาได้นะครับน้อมรับฟังนะครับผมนะฮะ ฝาก Hyundai H1 นะครับคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ